สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะให้กับทุกคนนะคะที่สนใจนะคะอยากวาดรูปแฟชั่นสไตล์ต่างๆนะคะครูปูก็ได้ร่างภาพแล้วก็ลงสีไปบางส่วนแล้วนะคะในช็อตสั้นนะคะครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อในคลิปยาวนะคะเราก็จะใช้สีเนื้อนะสีน้ำตาลแดงนะคะ เริ่มก็ใช้ สีน้ำตาลแดงเลยนะคะลงช่วง แสงเงานะคะช่วงเข่านะคะแล้วเราก็ ลาก ส่วนที่เป็นแสงเงานะคะ ใต้เข่าด้วยนะคะเพื่อให้น้ำหนักนะคะ ดูมีความกำลังงอเข่าเดินใช่ไหมคะงอเข่าเดิน ก็จะต้องใส่ แสงเงานะคะให้ชัดเจนนะคะครูก็มาลง ซ้ำอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะวิธีการลงแสงเงาใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงเลยนะคะตรง เราจะเน้น แสงเงาขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกางเกงขาสั้นนะคะแสงเงา ขาสั้น ช่วง แขนนะคะ ก็ระบาย ถ้าเข้มไปนะคะก็ใช้ คัตเติ้ลบัดจุ่มน้ำนะคะซับออกหน่อยนะคะ รู้สึกว่า จะ เข้มไปนะคะปาดออกนะคะ โอเคนะคะเราก็มาใส่ หน้าตากันนะคะหน้าตาของ หุ่นแฟชั่นนะคะ ผมก็จะใช้พู่กัน ลง เดี๋ยวเราลงผมกันก่อนดีกว่านะคะ ใน ส่วน เราลงผมก่อนดีกว่า ลงช่วงผมนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ลง ช่วงผม ระบายไปนะคะ เว้นช่วง แสกกลางไว้ด้วยนะคะ แสกกลาง เว้นเส้นแสกกลางไว้ นะคะ เราก็ลงผมแล้ว ต่อไปเราก็มาใส่แสงเงา ของ โบนะคะ โบ ใส่แสงเงาโบ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วง คอนะคะ ส่วน ช่วงตานะคะ ครูก็จะ เน้นขึ้นมานะคะ ด้วยพู่กัน จากนั้นก็ลงช่วงคิ้วค่ะ ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้น แสงเงา ส่วนปากนะคะ เราก็ใส่ สีแดง ช่วงตานะคะ เราก็ต้อง ใช้สีแบบ ใช้พู่กัน เบอร์เล็กนะคะ ช่วงปากครูปูก็จะลงปากนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมา ลง แสงเงากันนะคะ ช่วงไหนที่เป็นสีดำ สีดำเข้ม เราก็ ลง ดอกไม้นะคะ เป็นสีขาว นะคะ เราก็ลงเลย ลงไปเลยนะคะ ระบายสีดำนะคะ เป็นแสงเงา ตรงส่วนไหนนะคะ เราก็เว้นไว้ เน้น <coughs> ขอบตาขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนั้นแล้วก็ตัดเส้นแสงเงานะคะ ช่วงเสื้อระหว่างเสื้อกับกางเกง แล้วก็ชายกางเกงนะคะ ลงแสงเงา รองเท้าเราก็ ตัดเส้น ระบายรองเท้านะคะ ตัดเส้นรองเท้านะคะ ครูก็วาดให้ดูนะคะ เป็นไกด์ไลน์ ในการที่เราจะ ได้ไปวาดแฟชั่น แบบต่างๆกันนะคะ ออกแบบชุด นะคะ เราก็จะได้มีไอเดียนะคะ หลากหลายนะ ที่ครูได้นำมา แนะนำนะคะ วิธีวาดแบบสไตล์แบบต่างๆนะคะ ให้ทุกคนลอง ฝึกวาดกันดูนะคะ แล้วก็ลองออกแบบดูนะคะ เราก็จะได้มี ไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ชุดแบบที่เราชอบนะคะ เราก็ ลองออกแบบดูนะคะ ถ้าใครตัดเย็บได้ด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยเนาะ ความฝันเราจะได้เป็นจริงนะคะ แบบเราวาดออกมาแล้วเราสามารถตัดออกมาได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ น่าทึ่งมากเลยนะคะ ถ้าเราวาดด้วยแล้วก็ตัดออกมาได้ด้วยเนี่ย ก็เป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์เลยนะคะ เราก็จะสนุกกับการที่เราจะออกแบบนะคะ และสามารถทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ด้วยการตัดเย็บออกมาเป็นชุดจริงนะคะ โอเคค่ะ เราก็ ดูครูปูจะใส่ แสงเงาตรงเข่าอีกหน่อยนะคะ เราจะเน้นช่วงใต้เข่าขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เพื่อให้ นี้นะคะ มา โอเคค่ะ ต่อไปแล้วก็มาระบายเกสรดอกไม้กันนะคะ เกสรดอกไม้ เราจะใช้ สีเหลืองนะคะ เกสรดอกไม้ เราจะใช้สีเหลือง นะคะ ลงนะคะ ลงช่วง ตรงกลางดอกนะคะ รู้สึกหน้าตาเขาจะ <laughs> ครูวาดออกมาแบบว่า พู่กันมัน เลอะไปแล้วนะคะ ตานะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ดวงตาก็จะต้องแบบ ใช้พู่กันแหลมอะนะคะ ถึงจะทำให้ดวงตาคมชัดเป็นรูปตาขึ้นมานะคะ ต่อไปเราก็ใส่เกสรนะ ใส่เกสรสีเหลือง ของดอกไม้นะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงไหนที่ เป็นเกสร เราก็ ระบาย จากนั้นเราก็ใช้สีเทานะคะ สีเทา ลง เทาผสมสีฟ้าหน่อยนะคะ เราใช้สีเทาผสมสี จริงๆก็ออกสีเทานะคะ ชุด เราก็ลงสีเทานะคะ ช่วง เว้นช่วง ดอกไม้ไว้นะคะ ดอก นี้เราก็จะได้ชุด ดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ใช้ดอกไม้มาเย็บปักกับ ตัวเสื้อนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เราก็ใช้ สีเทาผสมฟ้าหน่อยนะคะ ผสมสีฟ้าลงไปหน่อย เทาอมฟ้านะคะ จะได้ ออกมา เราก็ผสมสีกันในความคิดของเราเลยนะคะ นี่นะคะครูก็จะลง สีฟ้าหน่อยนะคะ ขอไปนะคะเสียงแหบหน่อยค่ะวันนี้ เราก็จะลง นะคะตาม สี พอจะมองออกไหมคะ เราก็ระบาย ช่วง นี่นะคะก็เป็นชุด แบบง่ายๆนะคะ เราก็ระบายไปเลย เป็น เน้นนะคะ เน้นดอกไม้มา ขึ้นมานะคะ ใช้สีเทาผสม ฟ้าลงไปหน่อยนะคะ จะได้ เด่นขึ้นมานะคะ เราก็ระบายไปเลย ระบาย ส่วนตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เราจะใช้สีเหลือง ลง แสงเงาตรงนี้นะคะ เป็น ช่วงผมนะคะ นี่นะคะครูก็มาวาดให้ทุกคนได้ รับชมกันนะคะ ต่อจาก ช็อตสั้นนะคะ ก็ระบาย แบบ ด้วยสีน้ำนะคะ ลงขา เน้นขาขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ดูแบบมีกล้ามเนื้อค่ะขึ้นมานะคะ แล้วค่ะครูก็มาวาดให้ระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ด้วยสีน้ำเราจะตัดเส้น อีกหน่อยนะคะ ด้วยสีเทาผสม ตัดเส้นดอกไม้ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัดเส้นกลีบดอกนะคะ เน้นกลีบดอกขึ้นมา เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนพอจะ ออกแบบกันได้ไหมคะ ลอง ฝึกดูนะคะ ลองฝึกกันดู ครูบุ๊กก็มาไกด์ไลน์ให้นะคะ ให้ทุกคนได้ลองฝึกวาดกันนะคะ นะคะ วันนี้ก็แบบ ระบายแบบง่ายๆนะคะ ให้เห็นเป็นภาพ วิธีการ วาดแบบ สไตล์สีน้ำนะคะ แฟชั่นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมาร่างภาพนะคะ ภาพต่อไป ครูจะมาร่างภาพต่อไปนะคะ อันนี้ก็ ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ร่างภาพกันนะคะ ภาพแฟชั่นต่อกันเลยนะคะ แล้วก็จะลงสีน้ำเลยนะคะ ภาพนี้ครูก็ ร่างไว้ ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปครูจะใช้ดินสอ HB นะคะ ธรรมดานี่แหละค่ะ มาร่างภาพ ให้ดูกันต่อนะคะ เป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ สไตล์หนึ่ง อันนี้จะมาร่างภาพแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ในคลิปเลยนะคะ ต่อจาก เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ล้วงกระเป๋านะคะ ล้วงกระเป๋า เป็นตะเข็บข้างของกระโปรงนะคะ ครูจะร่างภาพด้วยดินสอ HB ธรรมดานะคะ จากนั้น ก็ลากกระโปรงลงมา วิธีร่างภาพนะคะ เราก็ต้องกะ สัดส่วนหุ่นให้ได้แม่นยำด้วยนะคะ เราถึงจะสามารถร่างภาพออกมาได้สัดส่วนนะคะ อันนี้ครูก็ มาร่างภาพให้ดูอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอลบช่วงนี้หน่อย ตรงนี้เป็น ตะเข็บข้างของกระโปรงนะคะ นี่ก็มือล้วงกระเป๋า ตะเข็บก็ลงมา นี่นะคะ จ้ำแขน จากนั้นอันนี้วาดจากหนังสือนะคะ ให้เราลองเลือกรูปมานะคะ ที่เราอยากจะลองวาด ฝึกนะคะ เลียนแบบนะคะ เราก็จะสามารถ วาดได้นะคะ คือวิธีการที่เราจะ วาดรูปได้ดี เราก็ต้องมี ต้นแบบก่อนนะคะ เราก็ต้องฝึกจากต้นแบบนะคะ วิธีการวาด จีบรูดนะคะ ตัดต่อนะคะ ตรงนี้ตัดต่อแล้วก็ เป็นจีบรูดนะคะ นี่นะคะ เป็นกระโปรง ที่ดูเก๋ดีนะคะ ครูก็เลยอยากจะมา วาดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ต่อกันเลย แล้วก็เดี๋ยวมาระบายสีกันนะคะ เราก็จะระบายสี กันนะคะ ครูก็ลง จีบนะคะ นี่เป็นจีบกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรงยาวแม็กซี่เลยนะคะ กระโปรงยาวนี้นะคะ กลอมเท้าไปเลยนะคะ ไม่เห็นเท้าเลยนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาบรรจงระบายสีกันนะคะ เราได้ภาพแฟชั่นแล้วนะคะ เป็นภาพผู้หญิงผมสั้นใส่เสื้อนะคะ ปก ผูกโบนะคะ คอผูกโบนะคะ ครูปูเคยสอนไปแล้วนะคะ วิธีการวาด คอผูกโบนะคะ เอาละค่ะ เรามาใส่ ดวงตากันก่อนนะคะ ดวงตาให้ดู คมชัด เดี๋ยวครูจะวาด ระบายสีต่อไปเลยนะคะ มีหลายแบบนะคะ หลายสไตล์ให้ทุกคนได้เลือกที่จะ วาดกันนะคะ จะได้มีไอเดียหลากหลายนะคะ ในการวาดภาพแฟชั่นนะคะ ครูก็จะบรรจงหน่อยนะคะ นี้ใช้พู่กันเบอร์เล็กมากเลยนะคะ ตอนแรกรูปที่แล้วใช้พู่กันเบอร์ใหญ่แล้วแบบ ตาก็แบบ เละไปเลยนะคะ <laughs> ตาแบบเลอะเทอะไปเลยนะคะ เอ๊ะแล้วครูปูจะมาสอนให้นักเรียนวาดสวยได้ไงเนี่ย ครูปูวาดออกมา นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่การใช้ พู่กันนะคะ ปลายแหลมแล้วก็ บรรจงกับมันหน่อยนะคะ บรรจงกับเขาหน่อยนะคะ ในการวาดนะคะ เราก็จะได้ เห็นไหมคะ พู่กันปลายเล็กนะคะ โอ้ก็วาดให้ทุกคนได้ดูกัน มีหลากหลายสไตล์นะคะ เราจะได้ ลองฝึกวาดกันนะคะ อันนี้ครูก็เน้น ที่ดวงตานะคะ ดวงตาเขาจะเป็นสีฟ้านะคะ เราก็จะใช้สีฟ้า ลงหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลงสีฟ้า ที่ดวงตา รอบนอกดวงตานะคะ ลูกตาดำนะคะ ลง สีฟ้า ลูกตาดำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาวาด ริมฝีปากกัน ริมฝีปากก็จะใช้สี น้ำตาลแดงนะคะ ลง เป็นสีออกนูดๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ อีกสไตล์หนึ่งนะคะ เราก็ ลง ดวงตาไปเลยนะคะ แล้วก็ลง สันจมูกด้วยนะคะ ระบายสันจมูกนะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ เห็นกันไหม ภาพ นี่นะคะ เราก็เน้นขอบตา ขึ้นมาคิ้วขึ้นมานะคะให้ชัด จากนั้นเราก็มาระบาย สีเนื้อนะคะ สีเนื้อ โอ้ ขออภัยค่ะ ครูปูลงสีเนื้อนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะแบบ มืดหน่อยนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะสว่างนะคะ แล้วก็ค่อยไล่ น้ำหนัก นะคะ น้ำหนัก ส่วนที่เข้มนะคะ เราก็เน้นขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราครูปูก็ลงให้ทุกคน ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ ขออภัยค่ะ ร่างภาพใหม่นะคะ เสื้อจะออกมาลักษณะนี้นะคะ นี่ก็เป็น อีกสไตล์หนึ่งนะคะ เน้น แบบบรรจงกันหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็มาลงสีผมนะคะ เราก็จะลง สีเหลืองนะคะ ลงสีเหลืองตรงช่วงผมนะคะ ระบายสีเหลืองไปนะคะ ผมเขาจะเป็นสีบลอนด์ทองนะคะ แล้วก็ มาลงกันเลยนะคะ <laughs> ครูพูดอะไรนะ มาลงกัน มาระบายกันนะคะ มาระบายสีน้ำกัน นะคะ ภาพแฟชั่นนะคะ เราก็ ใช้สี น้ำตาลแดง น้ำตาลเข้มนะคะ ลง ให้ทั่ว ตรงนี้ก็จะเน้นขึ้นมา ช่วงนี้ก็จะเน้นขึ้นมานะคะ เราก็ดูแสงเงาด้วยนะคะ ว่าแสงเงา ตรงไหนบ้างนะคะ นี่ครูปูก็มาเน้นให้ดู นะคะ ต่อไปเราก็มาระบาย ต่อไปเรามาระบายสี ฟ้านะคะ สี เป็น สีม่วงนะคะ สีม่วงหรือสีฟ้า สีนี้นะคะ ครูก็จะระบายสีเสื้อ เรามาระบายสีเสื้อกันนะคะ ผสมสีได้แล้วเราก็ลงเลยนะคะ สีเสื้อ นี่ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ลงไปเลย สบายๆนะคะ แบบ ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ลงในพื้นที่กว้างนะคะ ทุกครั้งครูก็จะแนะนำนะคะ นี้เราก็ระบายแบบ มีแสงเงาด้วยนะคะ เว้นแสงเงาของเสื้อ เน้นช่วงโบขึ้นมาด้วยนะคะ ระบาย จากนั้นเราก็มาระบายกระโปรงนะคะ เราซับด้วยยางลบคาร์บอนออกหน่อยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะได้เบาบางขึ้นมา ก็ระบายแบบง่ายๆนะคะ ต่อไปครูก็จะระบายสีเหลืองนะคะ สีเหลืองผสมสีน้ำตาลนะคะ กระโปรงของเธอนะคะ แล้วก็ระบายสีเหลืองผสมสีน้ำตาลนะคะ เราก็ระบายลงมาเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ระบายผสม แล้วก็ระบายลงมาเลยนะคะ เราก็ระบายชายผ้านะคะ ชายกระโปรงนะคะ เราก็ระบายชายกระโปรงสีเหลืองนะคะ ผสมสีน้ำตาลนะคะ ครูก็ใช้สีนี้นะคะ ของตาม้านะคะ สีน้ำตาลกับสีเหลืองนะคะ ผสมกันนะคะ เราก็จะได้กระโปรงที่ออกมาสีเหมือนกับแบบนะคะ นี้เราก็ลงช่วงนี้นะคะ เป็นแสงเงา ตรงนี้ก็ลากลงมานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ โค้งขึ้นมาหน่อยนะคะเป็น ระบายให้ทั่วเลยนะคะ เป็น กระโปรง ตัดต่อ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ลูดนะคะ เราก็จะใช้สี แบบ ซอฟต์ๆนะคะ จากนั้นเราก็ ใช้สีน้ำตาลนะคะ เข้ม ลงเงานะคะ ลงเงาลงมานะคะ ตรงนี้ก็เน้น ขอบ ขึ้นมานะคะ เราก็ลงแสงเงานะคะ ไล่น้ำหนักขึ้นมา ส่วนช่วงที่เป็น สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล นะคะครูก็จะมา เน้นนะคะ ลงมา จีบนะคะ แล้วก็ ระบายนะคะ
สนใจมาดูก่อนครับ ไข่สดๆครับไข่สดๆมาจากฟาร์มแปดริ้ว
นี่นะคะ
รับประกันความสดใหม่สนใจมาดูก่อนครับ ไข่ไก่ฮะสดๆใหม่ๆ
เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ